วิธีตั้งเป้าหมายนำชีวิต ถ้าจะอธิบายให้เข้าใจง่ายขึ้น ก็จะประมาณอยากได้รถสักคัน บางคนอยากได้รถมอเตอร์ไซค์ บางคนอยากได้กระบะ รถเก๋ง BMW หรือเบนซ์ก็ว่ากันไป คุณเชื่อไหม แรงตะเกียกตะกายเพื่อจะให้ได้มาไม่เท่ากัน คนที่อยากได้รถมอเตอร์ไซค์แรงตะเกียกตะกายก็จะระดับหนึ่ง ถึงเป้าหมายได้ง่ายและเร็วกว่า อยากได้เบนซ์แรงตะเกียกตะกายอาจต้องคูณ100 ถึงเป้าหมายยากกว่า ถ้าสมมุติแรงตะเกียกตะกายพาไปได้แค่ครึ่งทาง ครึ่งทางของเบนซ์อาจจะเป็นแคมรี่ ฟอร์จูเนอร์ CRV หรือเรนเจอร์ วิธีตั้งเป้าหมายนำชีวิตก็จะประมาณนั้น คุณสุภวัฒน์ ซื่อวารินประธานบริษัท SCN ไม่เพียงให้ฮ่อมผ่านการประเมินเท่านั้น ยังสนับสนุนเรื่องการศึกษาต่อในระดับปริญญาตรี ย้ายฮ่อมไปช่วยงานที่สาขาหัวหมาก เปิดห้องชั้น4ของบริษัทให้อยู่ฟรี ขณะที่เฟียสลูกชายของเขา ทันทีที่ได้เจอฮ่อมก็ถือโอกาสทำความรู้จัก จนคุ้นเคยในระดับหนึ่ง และอยากแนะนำให้ค็อกเทลลูกชายดร.ชานนท์รู้จักด้วย จึงนัดหมายเจอกันที่สวนอาหารริมบึง ถนนเกษตรนวมินทร์ ยังไม่ทันได้เจอค็อกเทลอย่างเป็นทางการก็เกิดเรื่องเสียก่อน เจ๋งสถาปนิกของบริษัทนั่นเองโผล่มาที่สวนอาหารนี้ด้วย โดยอ้างว่ามีธุระด่วนต้องคุยกับฮ่อมจริงๆ แล้วก็ลากแขนฮ่อมออกจากเรือนรับรองของสวนอาหารไปดื้อๆ ธุระด่วนจริงๆ หรือว่ามันคือพิษรักแรงหึง หาคำตอบได้ในเข็มทิศชีวิตลิขิตรัก EP 1/4